HASS มาจากคำว่า Home Accessory Specialty Store ก็เป็นร้านที่ขายสินค้า Lifestyle ที่นำเข้าจากต่างประเทศทั่วทุกมุมโลก สินค้าในร้านของ HASS ประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน เอส เค ยู เพื่อตอบสนองความเป็น Minimal Lifestyle ของคุณลูกค้าของเรา ทุกๆวันมี HASS อยู่ใน Lifestyle ของคุณลูกค้าได้ตลอดเลย ปิยวันเย็นสกุลสุขเป็นเจ้าของธุรกิจร้าน HASS ความเป็น HASS เนี่ยนะคะ ชีวิตที่บ้านง่ายขึ้น เมื่อเราตื่นมานะคะ เราสามารถมีสินค้าของ HASS อยู่รอบๆตัวเราได้ในชีวิตประจำวันเลย ไม่ว่าจะเป็นเข้าไปในห้องน้ำห้องนอน ห้องครัว ห้องนั่งเล่นต่างๆ เวลาเราจะออกไปข้างนอก เราก็สามารถมีสินค้าของ HASS อำนวยความสะดวกสบายในชีวิตนอกบ้านให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น สินค้าของเรานะคะ เริ่มต้นนะคะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า บาท ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยก็จะได้กลุ่ม stationery เครื่องเขียนนะคะปากกาดินสอสมุดปากกาไฮไลท์รวมไปถึงสติกเกอร์น่ารักน่ารักด้วยค่ะ ได้รับผลตอบรับดีค่ะ คุณลูกค้าให้การสนับสนุนดีมาก ดีกว่าตอนแรกที่เราคาดการไว้ค่ะ รายได้ต่อเดือน หนึ่ง สาขาก็จะอยู่ประมาณหนึ่งล้านห้าถึงสองล้านบาท สำหรับธุรกิจไลฟ์สไตล์แบบ HASS นะคะกำไรของธุรกิจเนี่ยอยู่ที่ตัวสินค้านะคะ แล้วก็การให้บริการค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่ของเรานะคะ ที่จะเข้ามาใช้บริการในร้าน HASS ก็จะมีทุกเพศทุกวัยหลากหลายมากเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่น้องๆเลยนะคะ ในวัยเรียนตั้งแต่ประถมมัธยมไปจนถึงนักศึกษามหาวิทยาลัยเลย First Jobber ด้วย กลุ่มคุณแม่บ้าน ครอบครัวที่เล็กๆ ก็มาช็อปของน่ารักน่ารักของ HASS ไปค่ะ ปัจจุบัน HASS มี สี่ สาขา มีสาขาเมกะบางนา ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต แฟชั่นไอซ์แลนด์ เทอร์มินอลพระรามสาม สี่ สาขานี้ที่ HASS สร้างขึ้นมา ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ปีค่ะ HASS ก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ค่ะ ว่าเราจะขยายสาขาเพื่อรองรับและให้บริการคุณลูกค้าทุกๆจังหวัดของประเทศไทยจะมี HASS ค่ะ จุดเริ่มต้นของแอร์เองอ่ะเริ่มต้นเลยเนี่ยเราเป็นผู้นำเข้านำเข้าสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆทั่วทุกมุมโลกแล้วเราก็ได้มีโอกาสไปเห็นสินค้าดีๆหลากหลายเลยจากต่างประเทศทั่วทุกมุมโลกที่เขามีเทคโนโลยีในการผลิตสินค้าที่ดีเราก็เป็นเลือกสินค้าที่ดีมีคุณภาพเพราะเราอยากให้คนไทยได้ใช้สินค้าที่ดีแล้วก็ราคาย่อมเยาพอเราเริ่มมี inspire ตัวนี้ขึ้นมาเราก็อยากจะนำส่งสินค้าน่ารักน่ารักให้ถึงมือกับคุณลูกค้าในชีวิตประจำวันในลักษณะของร้านค้าปลีก Retailing Specialty Store แบบ HASS แบบนี้ค่ะ HASS เองก็มีในส่วนของแฟรนไชส์ซีเราก็กำลังดำเนินการนะคะในส่วนของการที่จะสร้างแพลตฟอร์มของการขยายธุรกิจในรูปแบบแฟรนไชส์เงินลงทุนเหมาะสมไหม แล้วก็คุ้มค่าไหมกลัวไหมเสี่ยงไหมการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงเราไม่หลอกกันเราจริงใจเราพูดตรงๆมีความเสี่ยงค่ะแต่สภาพเศรษฐกิจปัจจุบันแล้วก็ในความต้องการปัจจุบันนี้บวกกับทำเลที่ HASS ได้มามีอีกหลายๆ landlord ที่นำเสนอ HASS อยู่ตอนนี้ทำให้ทีมงานของ HASS เรามั่นใจค่ะว่าเราจะสามารถเสิร์ฟสาขาที่มีศักยภาพและอีกอย่างหนึ่งที่แอร์มั่นใจเลยคือเรามีทีมงานที่เรา sourcing สินค้าด้วยทีมงานของเราเองเป็นหลักเลยค่ะเราจะมีสินค้าที่ดีคุ้มค่าราคาย่อมเยามานำเสนอสู่ลูกค้าและเนี่ยแหละค่ะเมื่อเรามีตรงนี้ทุกอย่างแล้วเราก็จะได้ผลประกอบการที่มีกำไรความเสี่ยงน้อย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจการทำธุรกิจแน่นอนจะไม่มีสูตรสำเร็จและที่สำคัญที่สุดเลยคือเมื่อใดที่เราเจออุปสรรคเราต้องฟันฝ่าไปห้ามท้อเด็ดขาดเลยถ้าคิดคนเดียวไม่ออกให้ปรึกษาผู้ที่มีองค์ความรู้มากกว่าเราปรึกษาสถาบันต่างๆก็จะสามารถนำให้กับเราเนี่ยได้เสริมองค์ความรู้แล้วก็นำไปพัฒนาแก้ปัญหาต่อยอดศักยภาพขององค์กรเราได้ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีโอกาสที่ได้เข้าร่วมกับโครงการ Lotus Smart SME ได้มีโอกาสในการเรียนรู้องค์ความรู้ต่างๆใหม่ๆเพิ่มเติมนำมาพัฒนาศักยภาพองค์กรเราก็ได้ connection ดีๆได้เพื่อนร่วมธุรกิจดีๆสามารถมาช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการที่จะ collab สร้างผลงานดีๆต่อไปได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความรู้ดีๆที่ HASS ได้จาก Lotus Smart SME ค่ะความประทับใจในโครงการ Lotus Smart SME นะคะก็คือทางผู้บริหาร Lotus มีความตั้งใจจริงที่อยากจะช่วยผู้ประกอบการผู้ประกอบธุรกิจตัวเล็กๆอย่างเราเนี่ยค่ะช่วยคนตัวเล็กให้มีการต่อยอดในธุรกิจในการเจริญเติบโตธุรกิจอย่างยั่งยืนค่ะอันนี้เราประทับใจมากขอขอบคุณ Lotus นะคะที่ได้ให้โอกาสดีๆกับทางร้าน HASS เข้าไปมีโอกาสศึกษาเพิ่มเติมในโครงการ Lotus Smart SME เพื่อให้เราสามารถเพิ่มศักยภาพองค์กรขอบคุณค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าสนใจร้าน HASS สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้ยินดีค่ะสามารถผ่านช่องทางเพจค่ะของ HASS นะคะ ไลน์ at at sign นะคะ HASShome at sign H A S S H O M E HASShome ค่ะ